โป๊ะแตกชัดเจน เมื่อคนสนิทรัฐมนตรีพลังประชารัฐ และรถทหาร ขนเสื้อเหลืองเตรียมปะทะกับม็อบราษฎร ที่เวทีรามคำแหงปะทะเลย มีนักศึกษาได้รับบาดเจ็บ งานนี้เด็กพลังประชารัฐนำทีมป่วนที่เวทีรามคำแหง ด้านทำเนียบรัฐบาลใช้รถทหารขนนักเรียนนายสิบนักเรียนนายร้อยในชุดเสื้อเหลือง มาเป็นขบวนมาเป็นแถวเตรียมปะทะกับม็อบคณะราษฎร งานนี้โป๊ะแตกเพราะมีคนจับภาพได้ ถ่ายภาพมาเป็นหลักฐาน ว่างานนี้ ใครกันแน่ที่ใช้ความรุนแรง ใครกันแน่สร้างม็อบเสื้อเหลืองขึ้นมาเตรียมปะทะกับประชาชน งานนี้รัฐบาลเล่นไม่ซื่อประยุทธ์จันทร์โอชาปากบอกว่าถอยคนละก้าวแต่ลับหลังเล่นสกปรก งานนี้หลักฐานชัดเจนแบบนี้จะว่ายังไง เราไปดูหลักฐานแรกที่มีประชาชนถ่ายได้ เมื่อเสร็จสิ้นม็อบคณะราษฎรประกาศยุติการชุมนุมปรากฏมีรถทหาร ทั้งรถของ โรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายสิบและรถ GMC ขนทหารกับ ที่ตั้ง แต่เป็นทหารในชุดสีเหลืองที่เตรียมไว้ปะทะกับม็อบของประชาชน หลักฐานภาพชัดเจนไปดูกันครับ
รดน้ำเหรอ
ไม่ใช่ขนคน หัวขาวเลย
ไอ้นี่ไง
เนี่ยแม่ง เอาเสื้อเหลืองไป
พวกหัวเกรียนทั้งนั้นเลยที่ไปน่ะ
รดน้ำเหรอ
ไม่ใช่ขนคน หัวขาวเลย
ไอ้นี่ไง
เนี่ยแม่ง เอาเสื้อเหลืองไปว่ะ
พวกหัวเกรียนทั้งนั้นเลยที่ไปน่ะ
ไม่ต้องบอกว่าอำนวยความสะดวกประชาชนเพราะอันนั้นอยู่ในแนวตั้งของทำเนียบรัฐบาล อยู่หลังแนวตำรวจ งานนี้หลักฐานมันชัดจะยิ่งกว่าชัด หลักฐานที่สองเรื่องของ เวทีรามคำแหง ที่มีการป่วนกันในวันนี้ ไอ้พวกสารเลวที่นำโดยคนสนิทของรัฐมนตรีพลังประชารัฐ มันจะรู้หรือไม่ว่าม็อบของรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย มีแต่เด็กๆนักเรียนน้องๆหนูๆที่มาฟังกัน วันนี้ต้องหนีตายกันกระเจิดกระเจิงกันขนาดนี้ วันนี้มีคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นดูแล้วต้องบอกว่า เศร้าใจเหลือเกินกับพฤติกรรมของเหล่าสัตว์นรกเหล่านี้ ที่พูดอย่างนี้มีหลักฐานชัดเจนว่านำทีมโดยคนสนิทรัฐมนตรีพลังประชารัฐ ภาพชัดเจนว่า บุคคลที่นำม็อบอาชีวะช่วยชาติซึ่งเป็นคนสนิทของ รัฐมนตรี พลังประชารัฐ มีภาพชัดเจนกับรัฐมนตรีพลังประชารัฐหลายครั้งหลายหนที่แท้เป็นเด็กของพลังประชารัฐ งานนี้นำทีมปะทะกับน้องๆนิสิตนักศึกษาและประชาชน ที่รามคำแหงมีภาพมีเสียง และเป็นคนพูดเองว่าไอ้พวกนักศึกษานั้นลูกกะหรี่หลักฐานมันชัดยิ่งกว่าชัดแบบนี้พลังประชารัฐจะทำแบบไหนทำอย่างไร งานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ เราไปดูเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นนะครับสั้นๆประมาณนาทีเศษๆว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวตอนท้ายคลิปไปดูผลที่นักศึกษาคนหนึ่งข้อเท้าหัก จากการถูกม็อบเสื้อเหลืองใช้ลำโพงทุ่ม วันนี้ใครรักสันติใครปะทะกับ ประชาชน และใครอยู่เบื้องหลังหลักฐานมันชัดยิ่งกว่าชัดเราไปดูกันครับ
เราอยู่ของเราครับเราอยู่ของเราเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ทำอะไรผิดครับเราอยู่เฉยๆครับเราอยู่เฉยๆ เราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆ
ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ
ภาพเสียงชัดเจนขนาดนี้ ใครกันแน่ใช้ความรุนแรง และวันนี้ต้องบอกเลยว่า คนสนิทรัฐมนตรีคนที่พูดว่าอีลูกกะหรี่ แค่นี้ก็มองออกแล้วว่าใครกันที่มีวุฒิภาวะหรือไม่มีวุฒิภาวะ ขาดการยับยั้งชั่งใจ แบบนี้จะสอนเด็กได้อย่างไร ลูกเด็กเด็กแดงวันนี้มากมายต่างฝันกระเจิดกระเจิงวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง แบบนี้จะบอกว่าช่วยชาติแบบไหน วันนี้รัฐบาล โดยพรรคร่วมรัฐบาล ได้ทำร้ายประชาชนแบบนี้ วันนี้เศร้าใจเหลือเกินกับพฤติกรรมที่ถอยสถุนมากมายขนาดนี้ ประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาบอกว่าถอยคนละก้าวออกทีวีแต่ลับหลังสั่งการให้ลูกน้องไปกระทำการแบบนี้ใช้รถทหารขนม็อบเสื้อเหลืองเตรียมปะทะ ในขณะเดียวกันคนสนิทรัฐมนตรี นำม็อบเสื้อเหลืองม็อบจัดตั้งจัดจ้างอันธพาลนักเลงเข้าทำร้ายนิสิตนักศึกษา ในการชุมนุมที่มีแต่นักเรียนเด็กๆผู้หญิงแบบนี้ ละอายใจมันบ้างไหมกับสิ่งที่พวกคุณทำ ในเรื่องราวดังกล่าว สื่ออย่างข่าวสดออนไลน์ได้รายงานข่าวว่า ม็อบรามเดือดกลุ่มปกป้องสถาบันเผชิญหน้าปะทะกลุ่มรามคำแหงประชาธิปไตย ตำรวจเข้าห้ามวุ่นวาย เมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 21 ตุลาคม 2563 ข่าวสดรายงานว่า ม.รามเดือดกลุ่มปกป้องสถาบันเผชิญหน้าปะทะกลุ่มรามคำแหงประชาธิปไตยตำรวจเข้าห้ามวุ่นก่อนต้องย้ายการชุมนุมไปหน้าโรงพักหัวหมากแทน เมื่อเวลา 17:10 น.วันที่ 21 ตุลาคมภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างกลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษากำลังเตรียมการชุมนุมภายในมหาวิทยาลัยขณะเตรียมรถขยายเครื่องเสียงอยู่นั้น มีกลุ่มผู้ชุมนุมปกป้องสถาบันที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง โดยกลุ่มชุมนุมดังกล่าวได้ชุมนุมบริเวณนี้ในช่วงบ่าย จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมปกป้องสถาบันได้วิ่งกรูกันเข้าใส่กลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ทำให้ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน จากนั้นตำรวจและเจ้าหน้าที่ต้องเข้าห้ามและแยกทั้งสองฝ่ายออกอย่างวุ่นวายโดยกลุ่มผู้ชุมนุมปกป้องสถาบันพยายามล้อมกลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยพร้อมตะโกนต่อว่าและป้างปาข้าวของเข้าใส่แถมยังยกลำโพงของนักศึกษา ทุ่มเข้าใส่ด้วย บางจังหวะกลุ่มชุมนุมปกป้องสถาบันวิ่งไล่ทำร้ายนักศึกษาก่อนที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าห้ามปรามอีกรอบสุดท้ายกลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยประกาศเปลี่ยนพื้นที่ไปชุมนุมไปยังหน้าสน.หัวหมากแทนเพื่อไม่ให้เกิดการเผชิญหน้า ส่วนผู้ชุมนุมปกป้องสถาบันยังคงปักหลักอยู่ในมหาวิทยาลัยจากนั้นรปภ.ได้ปิดรั้วมหาวิทยาลัยในทันที เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่มีน้องนักศึกษาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหักเดินทางไปแจ้งความที่สน.หัวหมากกันนะครับ จากภาพทั้งหมดจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ชัดเจนไอตัวนำทีมก็เป็นเด็กของพลังประชารัฐคนสนิทของรัฐมนตรีพลังประชารัฐ เมื่อเป็นแบบนี้จะพูดยังไงจะอ้างยังไงอีกต่อไป วันนี้ชัดเจนว่า รัฐบาลเป็นคนสร้างสถานการณ์เป็นคนสร้างเหตุการณ์เหล่านี้ให้เกิดขึ้น หวังให้เกิดความวุ่นวาย และจะได้อ้างว่า นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นโดยฝั่งประชาชนเกิดการปะทะกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากการเตรียมการเป็นม็อบจัดตั้งม็อบเสื้อเหลืองที่รัฐพยายามจัดทำขึ้น โดยส่วนหนึ่งเป็นทหาร ส่วนหนึ่งเป็นประชาชนที่เป็นฐานเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐ หลักฐานชัดเจนแบบนี้ โป๊ะแตกชัดเจน คนสนิทรัฐมนตรีพลังประชารัฐ และรถทหาร ขนเสื้อเหลืองปะทะกับม็อบราษฎร หลักฐานแบบนี้จะว่ายังไง ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ